หลังคลอดเนี่ยมันจะเป็นอาการน้อยใจก่อนทำไมนะฉันต้องมาดูลูกอยู่คนเดียวเครียดอ่ะมันเครียดมากเหมือนพอเราพูดอะไรอย่างเงี้ยเสียงของเรามันไม่ดัง
อืมอืม
เรานอนไม่หลับทั้งวันมันรู้สึกเพลียค่ะเราลองมาหลายวิธี
ค่ะ
ทำมาหลายอย่างแล้วสุดท้ายมันก็แค่เหมือนการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุพอมาเจอวิโนนาการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนก็คือว่าการนอนหลับได้นานมากขึ้น หลังคลอดเราอยู่กับลูกสองคนไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยค่ะเราอยากทำอะไรที่มันตามใจตัวเองแต่เราไม่มีเวลาแม้แต่นาทีเดียวเพราะว่าลูกอะเรียกเราตลอดพอเราจะไปคุยกับสามีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบนี่ฉันทำงานเหนื่อยนะ
อืม อืม ค่ะ
ทำงานแบบหนักกว่าอีกอันนี้แค่อยู่บ้านเลี้ยงลูกเอง
อืม
เหมือนพอเราพูดอะไรอย่างเงี้ย เสียงของเรามันไม่ดัง
อืม
ปัญหามันถูกปัดตกแต่ไม่มีใครเข้าใจว่าณตอนนั้นน่ะเราอะถูกทุกคนมองว่าคิดมากเป็นเรื่องธรรมดามากอะไรอย่างเงี้ยพอเราเครียดอ่ะมันเครียดมากทรมานมากเรานอนไม่หลับแล้วพอเรานอนไม่หลับอ่ะเราก็เลยหาวิธีถึงขั้นไปซื้อเมลาโทนินมาทานแต่ว่าการทานเมลาโทนินช่วงแรกก็ทำให้ฝันร้ายอีกเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่าบางครั้งอ่ะฝันมันน่ากลัว
อืม อืม
มันน่ากลัวจริงๆอะค่ะ พอมาเจอวิโนน่าค่ะเริ่มทานปุ๊บเริ่มนอนแบบตื่นสักตี 3แค่นี้ก็ดีใจแล้วในช่วงแรกอะค่ะแล้วก็ตี
อืม อืม
3แล้วก็มาเรื่อยๆการนอนคือดีขึ้นเราสามารถนอนได้ถึงเช้า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอะค่ะต้องกลับมารักตัวเองก่อนต่อให้มันมีอาการแค่เล็กน้อยอะลองฟังร่างกายตัวเองดูอะค่ะเราอะรู้ดีที่สุดเมื่อเกิดแล้วเนี่ยให้ลองหาความรู้ค่ะแล้วก็ดูจากรีวิวจากประสบการณ์ของคนที่เคยเป็นมาก่อนหนูปังเชื่อว่าตรงนั้นนะคะมันก็จะเป็นความรู้ให้กับตัวเราเองอะค่ะ